แล้วว่าเขายังมาไม่ถึงเนี่ย วิธีสู้ Eland'orr นะครับ กับเงามันครับ คือแบบใส่ skill ใส่มันตอนอยู่นอกเงาการไปเก็บป่าของมันครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเงินนำเองเนี่ย พอ Nakroth เงินนำแล้วเป็นไงอะคือแบบตีงัดงัดตีตีเนี่ย ดูมันทำดูซีซีมันเนี่ย เข้าเลยครับ ถ้าเกิดเราเงินนำแล้วไม่มีใครหยุดเราอยู่ครับ Nakroth เงินนำคือนรกสำหรับฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่ามันมีทั้งซีซีมีทั้ง damage มีทั้งกัน damage อะแล้วแบบตัวมันก็พิ้วมากคือแบบที่ฝั่งเขาแทบทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าตัวมันแบบได้เงินนำแล้ว โอเคครับผมก็ Welcome to Arena of Valor กันเช่นเคยครับ ในคลิปนี้ผมมาสอนเล่น Hero Nakroth เป็นคลิปที่ 4 หลังจากที่มีการปรับ patch มาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังติดแบบบ้าคลั่งเลยนะ โอเคก็เกมนี้ผมเจอ Eland'orr ด้วยซึ่ง Eland'orr เนี่ยเป็นตัวที่เราแพ้ทางนะครับ และแน่นอนว่าเกมนี้เดี๋ยวผมจะเกมตามด้วยนะในช่วงต้นเกม แต่ก็จะมาแนะแนวทางนะครับในการเล่นเจอ Eland'orr แล้วก็วิธีแก้เกมตามให้กับท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมกันในคลิปนี้นะครับ เริ่มด้วยการฟาร์มตอนเลเวลแรกนะ 27 วิสไลด์ครับเหมือนเดิมนะ พอ buff เกิดเราก็จะสามารถปาดได้ 2 รอบภายใน 2 วิหลัง buff เกิด เพราะถ้าเกิดว่าเราไปรอสไลด์ตอนนั้นนะ cooldown มัน 5 วินะครับ เราก็ต้องรอไปอีก 5 วิเลยนะ มันก็ทำให้ตัวของเราฟาร์มได้เร็วขึ้นประมาณ 2-3 วิครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราเดินเกมไวขึ้นนะ ใครที่จะเป็น main Nakroth ควรจะรู้วิธีฟาร์มตรงจุดนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มแบบนี้เป็นคุณก็จะฟาร์มไวขึ้นถึง 2 วิเลย ซึ่งผมบอกเลยว่ามันมีผลครับต่อการเดินเกมนะ เพราะเราจะไปจบที่เลนอะไวกว่าป่าเขาได้ในบางกรณีนะครับ ตีไปครับ buff อะ นี่ส่องดูเพื่อนใช่นะ คือเกมนี้ก็แบบอึ้งอยู่นะ คือแรสเราแจก first blood ไปตั้งแต่ยังไม่ถึง1นาทีแรกอะ ถ้าเกมมันจะตามผมก็ไม่ได้มองว่าแปลกเลยนะ เพราะทีมเขามันรวยกว่าเราไปแล้วนะครับ ตีไปครับ buff เนี่ย ตีไปเรื่อยครับ ตีไปครับ ตีไป มันตายยากอยู่แล้วนะ เพราะว่า Nakroth ช่วงต้นเกมเนี่ยมัน damage ยังไม่แรงนะครับ มันก็จะตี buff นานหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้จัดว่าช้ามาก เพราะบางตัวมันตีนานกว่านี้ครับ Nakroth มันก็จัดว่าเป็นตัวที่ฟาร์มไวพอสมควรแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เท่ากับไอ้พวก Eland'orr พวกเรียวมาอะไรพวกนี้นะ ไอ้พวกนั้นแบบ damage ต้นเกมมันเวอร์กว่านะครับ เราก็จะฟาร์มช้ากว่าพวกมันหน่อยนึงนะ อันนี้เรายังไม่เข้าครับ เพราะว่าเขามากัน2เราก็แค่เข้าไปกวนแล้วก็ถอยออกก่อน พอเขาไปเนี่ยค่อยมาเคลียร์ creep ต่อก็ได้ ไม่ต้องฝืนครับ ตัวเรามันเป็นตัว split push นะ มันไม่ใช่แบบตัวที่จะเข้าไปโดดกลาง fight นะ เนี่ย เจอก็รีบถอยนะครับ ถอยกด ulti ต้าน damage แล้วก็งัดเขาขึ้นเลยนะเนี่ย เผื่อคนไม่รู้นะครับ มันจะมีแบบเป็น combo 2-3 งัดด้วยนะ มันจะทำให้เราสามารถงัดเขาได้ต่อเนื่อง ก็คือจะเป็นการใช้แบบท่า 1 แล้วก็ตีปกติครั้งที่ 4 แล้วก็ ulti นะครับ อันนี้ก็เป็นท่าที่ใช้ได้ดีนะ เมื่อกี้ก็กะจะใช้แต่ลืมดูไปแล้วว่าตัวผมอะยังตีปกติไม่ถึง stack ที่ 4 นะครับ แล้วก็เก็บทาจิได้จริงนะ แต่สุดท้ายก็โดนไอรีมาผิดนะครับ เผื่อใครสงสัยนะว่าทำไมเกมนี้ผมถึงออกขวานฟาร์มผิดกับเกมหลายๆเกมก่อนที่ผมลงคลิปแล้วผมออกดาบฟาร์มนะ เพราะว่า เกมเนี้ยผมเจอ damage แรงครับ ผมเจอทั้ง UA เจอทั้งทาจิ เจอทั้งแบบสลิม เจอทั้ง Eland'orr เจอทั้งไอรีนะ คือ Nakroth อ่ะ มันสามารถออก damage ได้อะโดยรวมนะ มันจะเก่งกว่าขวานฟาร์ม แต่บางกรณีที่เราแบบเจอตัวประเภทนี้แบบตัวที่มัน damage แรงๆเนี้ย เราสู้เขาไม่ได้เงี้ยแบบยืน trade กับเขาไม่ไหวแบบพวกไอริอะไรพวกเนี้ย Eland'orr อะไรพวกเนี้ยเราก็ออกขวานฟาร์มไปสู้นะครับ เพราะถ้าเราออกดาบเราจะสู้ไอตัวพวกนี้ไม่ค่อยได้นั่นเองครับแต่ตรงนี้ก็มาเช็ค buff เขาก่อนนะ คือถ้าเกิดว่าแบบเรากดถูกจังหวะทาจิจะแย่งเราไม่ได้นะ แต่ก็สุดท้ายก็โดนทาจิแย่งครับ ถ้าเกิดเราพลาดแล้วก็พลาดเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถอยออกมาเลยนะ เราฝืนต่อแล้วก็ตายครับ เพราะตัวเราไม่สามารถเทสู้กับทาจิได้ตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าเขาช้ำๆเงี้ย ก็กลับมาฟาร์มต่อครับ เก็บได้ Eland'orr เป็นหนึ่งศพด้วย เราเก็บป่าเขาได้ถึงแม้ต้นเกมเราจะแบบโดน first blood แล้วเงินเราก็ตามเพราะว่าเราไปแจกเขาเงี้ย แต่เราก็ยังไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้นครับ เกมอันนี้ก็ยังทรงๆอยู่นะ มันยังไม่สามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้นะ ถึงแม้ว่าผมจะตายไป2ตัวแล้วก็ตาม เนื่องจากป้อมเราก็ยังเท่ากันครับ Eland'orr เขาก็เสียเหมือนกันนะ เสียโอกาสเดินเกมไง ไออย่างทีมเขาผมมองว่า Eland'orr เล่นไม่ค่อยเก่ง เกมนี้ก็ สามารถพลิกได้ครับ อันนี้สามารถพลิกได้จริงๆนะ เดี๋ยวผมจะ แนะแนวทางนะว่าเราควรจะพลิกเกมยังไง หลังจากที่เราแบบพลาดไปเยอะแล้ว ตอนนี้กลับมาฟาร์มนะครับ ฟาร์มรัวๆเลยนะ ยังไม่ต้องไปทำอะไร มันยังไม่ต้องไป fight อะไรเยอะนะเนี่ย ฟาร์มรัวๆครับ แต่ระวังสลิมหน่อยก็ดีนะ เผื่อสลิมมันปาหอกมาเนี่ย คืออันเนี้ยผมก็แบบโง่นิดนึงนะที่ไม่ยอมใช้ punish อะถามว่าใช้แล้วจะลาได้ไหมได้ครับ แต่เมื่อกี้ผมงกไง คือกะจะเก็บ punish ไปใช้ลา Dark Slayer ดีกว่านะ พอรู้ว่ายังไงเขาก็ตี Dark คือกะจะแบบฟาร์มนั้นเสร็จแล้วรีบสไลด์ไปหา Dark แล้วกด punish ไปลาครับ กด ulti ไปด้วย สุดท้ายไม่มีโอกาสได้ใช้ punish เลยครับ โดนลาดแดงไปอีก อันนี้แต่ว่าผมพลาดนะ ถ้าเกิดว่าแบบคนอื่นเล่นอ่ะ พยายามกด punish นะ ถ้าเกิดว่าแบบจังหวะแบบนั้นอ่ะ อย่าไปปล่อยให้เขาลาดแดงได้นะครับ เราเสียเยอะนะ เพราะว่า Nakroth เป็นตัวที่ต้องการ buff ทั้งฟ้าและแดงมากนะ แต่ก็ ยังดีครับที่เราไม่ได้โดนฟ้าไปด้วยนะ เพราะว่าจุดสำคัญของ Nakroth คือ buff ฟ้าครับ ถ้าเราขาด buff ฟ้าตัวเราจะไม่พลิ้ว ไม่มีลด cooldown ไม่มี mana เราก็ใช้ skill ไม่ได้ครับ ประมาณนี้ ขึ้นไปเคลียร์ creep บนครับ เดี๋ยวเราเคลียร์พร้อมล็อกซี่ไปเลยนะ ถึงแม้ว่า Nakroth แบบป่า patch เนี้ยมันจะ tax เลยเราได้เงินไม่เต็ม แต่ผมก็มองว่า tax ไปเลยครับ มันก็ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะ ยิ่งกรณีเกมตามแบบนี้ยังไงเราก็ต้อง tax นะครับ แล้วกรณีที่แบบ เราไปตัด wave หลังป้อมได้เงี้ย เราไป take มาเลยก็ได้ เพราะผมเห็นแล้วว่า offlane เกมนี้ของทีมเราเป็นล็อกซี่ครับ ซึ่งล็อกซี่มันไม่ได้เป็นตัวที่ต้องการตังอะไรขนาดนั้นนะ เพราะมันเน้นจับให้เพื่อนอยู่แล้วนะครับ damage ของมันคนเดียว ไม่ได้ค่อยจะพอค่าเท่าไหร่ ผมก็เลยมองว่าเออเราก็ไปตัด wave มาเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราก็แบบต้องรวยนะครับ เราเป็นป่านะ ก็พยายามรวยแล้วก็แบกให้ได้ด้วยแหละกัน รอเคลียร์กลางครับ ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็ไปฟาร์มต่อนะ แต่ถ้าเกิด Eland'orr เขาเข้าหาเราเราก็รีบถอยเลยเนี่ยปุ๊บเนี่ย ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าระยะสไลด์ท่าหนึ่งของ Nakroth อ่ะจะไกลกว่าระยะยิง Eland'orr นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีที่แบบเขาพุ่งเข้ามาหาเราเนี่ยเราสไลด์ท่าหนึ่งเราก็หนีเขาได้ครับแล้วตรงเนี้ยคือ Nakroth เป็นตัวที่แก้ทาง Eland'orr ตรงที่ว่า Nakroth มันเคลื่อนที่ได้ไวครับมันสามารถไปดักเงา Eland'orr ได้ตลอดนะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเมื่อกี้เป็นคนที่เล่นช่ำๆเขาจะไม่ห้าวแบบนั้นแต่แรกนะครับแล้วเขาจะรอจังหวะที่เราเสีย skill แล้วเข้าใส่เราเนี่ยผมก็เลยจะขออธิบายไว้ได้กันว่า Nakroth กับ Eland'orr มันเป็นตัวที่แก้ทางกันไปกันมา มันคานอำนาจกันไปมานะครับใน meta ปัจจุบันเนี้ยสองตัวนี้มันก็เป็นตัว meta ไงมันก็แบบแก้กันไปได้นะแบบคนนึงหยิบ Eland'orr อีกคนหยิบ Nakroth ใครฝีมือดีกว่าคนนั้นก็ชนะไปเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสูสีกันครับ แต่ตรงนี้ผมจะไม่เข้าไปเวทนะ ผมจะรอเขามาแล้วค่อยดักฆ่าเขาเพราะเขาไม่เห็นเรานะ ตอนแรกผมรู้แล้วว่าเขายังมาไม่ถึง เนี่ย วิธีสู้ Eland'orr นะครับ กับเงามันครับ คือแบบใส่ skill ใส่มันตอนมันอยู่นอกเงา หลังจากนั้นเราจะเหลือ skill หนึ่งรอบที่2เอาไว้กลับเงา เอาไว้ดักมันครับ หรือไม่ก็เอา ulti ไว้ดักมันก็ได้ แต่เมื่อกี้ระยะ ulti ของเราไม่ถึง เราก็จะใช้ skill หนึ่งรอบที่2แทนครับ นี่ก็คือวิธีสู้ Eland'orr แบบตัวต่อตัวนะ ถ้าเกิดว่าแบบ Eland'orr ช่ำๆมันจะไม่กลับไปเมื่อกี้นะครับ เพราะมันจะเดาออกว่าเราจะทำอะไรนะ แต่ Eland'orr คนนี้ไม่ช่ำครับ ดังนั้นมันแล้วแต่เชิงแล้วแต่ skill play ว่าเราจะหลอกล่อเขาได้ดีแค่ไหนนะ ถ้าผมเจอช่ำจริงๆ ผมก็สู้ไม่ไหวครับ แต่ถ้าเกิดผมช่ำกว่าอีกฝ่าย ผมก็จะสู้ได้ครับ ถึงได้บอกว่ามันเป็นตัวที่แก้กันไปกันมานะสองตัวเนี้ย เพราะโดยพื้นฐานนะ Eland'orr แรงกว่า Nakroth ค่อนข้างมากครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ damage แบบ DPS มันสูงกว่านะครับ แล้วเวลาแบบ late มันก็แรงกว่าเราเยอะเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ Nakroth เล่นพิวๆมันมีทั้ง stun มันมีทั้งกัน damage มันมีทั้งตีไวนะ มันทำให้ตัวของเราสามารถงัดเขาได้ แล้วก็สร้าง damage ใส่เขาได้รัวๆ โดยที่เขาไม่สามารถขยับตัวได้นะครับ ตอนยืนแลกตีกับเราเนี่ย เพราะฉะนั้นหลักสำคัญในการสู้กับ Eland'orr นะ เข้าระยะประชิดครับ แล้วก็ดักเงามันนะ ดักเงามันเพื่อเข้าระยะประชิด หลังจากนั้น เราก็แลกตีกับมันได้สบายครับ ตัวเราจะไม่แพ้นะ ถ้าเข้าระยะประชิดของ Eland'orr ได้ แต่ถ้าเกิดเจอ Eland'orr ช่ำๆที่มันแบบเล่นนอกระยะเราจะตายครับ <laughs> ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเห็นไหมครับว่าเกมมันเริ่มกลับมาแล้วนะ เพราะว่าผมเริ่มไปพลิกนะ ไอ้ตรงจังหวะที่เราแบบจะไปเวทฟ้าเขาแต่ก็ไปดักฆ่า Eland'orr แทนนั้นคือจุดเปลี่ยนเลยนะ มันทำให้เราสามารถเก็บป่าเขาได้นะ ป่าเขาหมดโอกาสเดินเกมแล้วก็เหลือคนแค่4คนอีกนะครับแล้วเนี่ย รูปเกมเราเริ่มจะกลับมาคงที่แล้ว เราเริ่มจะแบบได้ขึ้นเรื่อยๆแล้วจากที่ตอนแรกเสียแต่เสียอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะได้เขาเรื่อยๆนะเนี่ย ได้ทั้ง Eland'orr ได้ทั้งไอรีเนี่ย ไอรีนี่ก็เป็นตัวแบกทีมเขาเลยนะ เพราะว่าทีมเขาเท่าที่ผมเห็นคนที่แบบเล่นเป็นจริงๆก็มีแค่ไอรีกับสลิม <laughs> นอกนั้นก็แบบเล่นแปลกๆนะ ก็เข้าใจแล้วครับ Conqueror ช่วงนี้มันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะ ผมเล่นเองผมก็เจอครับ อันนี้ก็สงสารไอรีเหมือนกันนะ <laughs> ที่โพสในชุมชน YouTube ไปบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้แบบคนซื้อ ID เยอะ หรือไม่ก็ผู้เล่นใหม่ก็เยอะด้วยนะครับ คือแบบสารพัดอะ ตรงนี้เราไม่ใช้ ulti นะ เพราะว่า damage ผมคำนวณแล้วว่าได้ เงินเรานำนะครับ แล้วเวลเราก็นำด้วย ของ damage เราก็มีแล้ว ยังไงเราก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้เกริ่นไว้นิดนึงนะเหตุผลที่ผมออกดูดเลือดเพราะผมต้องการดูดเลือดมากกว่านี้ครับคือผมอะไม่ได้เอา rune ดูดเลือดมาเยอะเอามาแค่ 12% ซึ่งผมมองว่า 12% มันไม่พอครับช่วงกลางเกมขึ้นมาเนี่ยเราควรจะมีถึง20% อย่างต่ำนะ <laughs> ประมาณแบบ 16% อย่างต่ำก็ส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นแบบดูดเลือดแบบ10 เม็ดไปเลยใช่ไหมแต่ผมจะออกไปแค่ ประมาณ7 เม็ดนะครับมันก็เลยได้แค่ประมาณ 12% นะ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาออกไอ้ส่วนของไอเทมดูดเลือดอย่างดูดเลือดเล็กขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ก็ช่วยให้เราสามารถฟาร์มได้ดีขึ้นแล้วก็ split push ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะ เข้าเลยครับ ถ้าเกิดเราเงินนำแล้วไม่มีใครหยุดเราอยู่ครับ Nakroth <laughs> เงินนำคือนรกสำหรับฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่ามันมีทั้ง CC มีทั้ง damage ทั้งกัน damage อะแล้วแบบตัวมันก็พิ้วมากคือแบบที่ฝั่งเขาแทบทำอะไรไม่ได้เลยถ้าตัวมันแบบได้เงินนำแล้วจริงๆอะ อันนี้ผมบอกตรงนะถ้าเกิดเงินเท่า Nakroth มันไม่เก่งหรอกครับแลกสู้กันมันสู้กับตัวอะไรแทบไม่ได้เลยนะแบบเจอ Eland'orr ช่ำๆมันก็สู้ไม่ไหวครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบคุณเล่นดีๆจนเงินคุณนำได้อะคุณคือ boss map ครับคุณจะเป็น boss map ที่แบบมันไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้เลย <laughs> เพราะตัวคุณพิ้วสุดในเกมมันไม่มีตัวไหนจะมาตามจับ Nakroth ได้ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ผมเห็นแล้วว่าเราป้อมต่อไม่ได้อะไรนะกลับมาฟาร์มแล้วก็ไปเคลียร์เลนบนดีกว่านะเพราะเลนบนมันโดนดันมาถึงตรงกลางแล้วนะก็รีบไปเคลียร์เลยนะ พยายามอย่าให้ creep ชนกันครับเราพยายามไปในเลนที่แบบคนเขาไม่ไปกันนะเพราะตัวเราเล่น Nakroth ครับ ผมบอกไว้เสมอในคลิป2-3 คลิปก่อนนะว่าอย่าเล่นให้เสียของครับเราเล่น Nakroth มันเคลื่อนที่ไวนะก็พยายามโยกเลนไปมาเรื่อยๆแต่เนี้ยเกมนี้บอกตรงคือผมไม่ได้โยกบ่อยอะไรขนาดนั้นนะก็ โยกแบบพอเป็นพิธีนะไม่ได้บ่อยอะไรมากนะมันก็เลยอาจจะแบบเกมไม่ได้ snowball ขนาดนั้นนะครับ แต่เราก็เกมนำมากแล้วตอนเนี้ยจากที่ตอนแรกตามเนี่ยก็เป็นการแก้เกมอย่างหนึ่งนะคือพยายามไปเก็บป่าของมันครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเงินนำเองแหละ เนี่ยพอ Nakroth เงินนำแล้วเป็นไงอ่ะคือแบบตีงัดงัดตีตีเนี่ยดูมันทำดูซีซีมันเนี่ย คือแบบตัวที่ป่าที่ซีซีถี่เกือบจะที่สุดผมยกให้ Nakroth เลยนะแบบยิ่งตีเร็วก็ยิ่งงัดได้ skill หนึ่งก็มีงัด ulti ก็มีงัด combo 3งัดก็มีนะครับมันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าแบบซีซีหนักมากๆถ้าเกิดว่าเราแบบไปสู้กับป่าเขาตัวกรณีที่เราเงินนำเนี่ยมันไม่มีตัวไหนสู้ Nakroth ได้เลยครับทั้งเกมผมค่ายืนยันได้เลยนะเงินคุณนำแบบเอาของนำประมาณ2ชิ้นเนี่ยไม่มีใครสู้คุณได้ครับ ฟลอเรนติโน่ก็มานะครับ แต่อันนี้ก็กำกับไปก่อนนะว่าต้องเงินนำแบบนำจริงๆนะประมาณของนำ2ชิ้นเนี่ยประมาณ 3-4 พันเงี้ยเงินอ่ะ คุณก็จะสู้เขาได้แบบสบายๆทุกตัวครับ ถ้าแบบนำแค่ชิ้นเดียวบางทีอาจจะมีแพ้บ้างนะแบบแพ้พวกวันเดอร์อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็มาตีป้อมก่อนครับเรายังไม่สามารถเอาบ้านเขาได้ก็ถอยมาตีป้อมนอกก่อนก็ได้นะ เหตุผลที่ผมไม่กลับไปเอา blue สักทีก็เพราะรอจังหวะแบบนี้ครับคือผมรู้ว่ายังไง blue เขาก็เกิดเพราะว่าทีมเขาอะโดนละโซนพื้นที่แถบป่าไปหมดแล้วเขาโดนดันถึงป้อมด้านในนะเขาไม่สามารถมาเอา blue ได้ครับ เราก็สามารถรอ blue ฝั่งเขาได้เรื่อยๆเอาง่ายคือไม่ต้องฟาร์มป่าตัวเองหรอกครับถ้าเกิดว่าเงินคุณนำแล้วคุณไปฟาร์มแต่ป่าฝั่งตรงข้ามก็ได้ครับ และป่าฝั่งตัวเองคุณก็เก็บไว้ให้เพื่อนครับคุณก็ไม่ต้องไปฟาร์มมัน <laughs> แค่นั้นแหละ ปึ๊บ เถื่อนครับ Nakroth บอกเลยเถื่อน <laughs> สู้ยากครับ เจอ Nakroth คือแบบสู้มันยากมากนะ ตัวมันเก่งนะครับ patch เนี้ยมัน buff มาเยอะนะ ทั้งตีไวมันก็ทำให้งัดได้ไวขึ้น damage ก็ถี่ขึ้น ulti กัน damage อีกเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะ เพราะมันทำให้ตัวเราเข้าไปนัว fight โดยไม่ตายได้ Nakroth มันพลิ้วอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมันตายยากมันก็จะยิ่งเก่งประมาณนี้ครับ มันทำให้การเดินเกมจังหวะการทำเกมของ Nakroth ดีขึ้นมากเนี่ย ขนาดตอนแรกเกมตามขนาดนั้นผมยังพลิกกลับมาได้ได้ quad kill ด้วยเนี่ย โอเคครับ ก็หากใครที่ดูจบแล้วชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปนี้จะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้ครับ แต่ไม่ระบุวันลงนะ โอเค ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะ